สวัสดีครับ วันนี้ครับอยู่กับผมครับส้ะแบ็ต แทรคเตอร์ ฟอร์ดนะครับวันนี้ หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับเป็นเดือนแล้ว <laughs> วันนี้ผมพามา ชมรถไถฟอร์ดนะครับรุ่น 6640 นะครับนิวฮอลแลนด์ คันนี้ก็มาเจอนะครับผมก็มา นี่ครับมีหลายคันเลยมี ts90 แล้วก็มีฟอร์ด 3 สูบด้วย อันนี้เป็น 6640 คันนิวฮอลแลนด์นะครับอันนี้ก็ไม่ชมนะครับไม่ได้ขายครับผม เรามาดูสภาพเดิมๆเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้วนะครับ ว่ารถ 20 กว่าปีนะครับสภาพแบบนี้มีอยู่อีกหรือนะครับอันนี้ นี่ครับ คานหน้านิวฮอลแลนด์นะครับ ดูนะครับความเดิมน็อตจับสามเหลี่ยมไซส์เดิมทุกตัว รุ่นนี้เป็นรุ่นอมตะนะครับ รุ่นยอดฮิตนะครับตัวนี้เป็น6640แรงดีครับตัวนี้ ตัวนี้เป็นปีเท่าไหร่ปี98นะครับตัวนี้6640ปี98นะครับตัวนี้เป็นตัวที่หายากอีกหนึ่งตัวเช่นกันนะครับ หายากมากตัวนี้ ท่อยังเดิมๆนะครับผม เป็นคันหน้านิวฮอลแลนด์นะครับนี่สีเดิมนะครับนี่ครับสีเดิมสีเดิมเลย ครับ หายากมากครับสภาพนี้คันเกียร์เดิมๆ นี่ครับสวิตช์ ปิดเปิดทองเพลายังใช้ได้หมดนะครับใช้ไฟฟ้า สภาพสวยจริงๆคันนี้ ผมยังชอบนะเห็น มันเป็นการปั่น ตัวยานะครับ ของ KMT นะครับใหม่กิ๊บเลย สวยมากนี่ก็แขนกลางยังเดิมๆนะครับท่านผู้ชม นี่ครับดูแขนเดิมๆทุกอย่างครับวันนี้สุดยอดมากรถ20 กว่าปีท่านผู้ชมครับ ดูสภาพ วิ่งวิ่งเลย นี่ครับ เอ็งโกไทยนะครับ AT AT พูดผิดแล้ว640นะครับโอ้มั่วไป AT อีกแล้ว เกียร์กลาง8x2นะครับสเปคบ้านเรา เกียร์ยอดฮิตนะครับ นี่ครับผม ก็เป็นรุ่นอมตะนะครับเดี๋ยวพาไปดูหลายๆคันนะครับไทฟอร์ดเดี๋ยวพามาดูคันนี้กัน เดี๋ยวพามาดูคันนี้ครับคันนี้ ts 90นะครับ กองเล็ก นี่ครับ ts 90กองเล็กครับคันนี้มาซ่อมนะครับผม อันนี้เป็นรถลากมายางนะครับ มาดู เดี๋ยวแรงจัดแต่ดู รถแรงไปดีสังเกตได้นะครับตัวนี้ นี่เป็นการหน้านิวฮอลแลนด์เช่นกันนะครับ เนี่ยกองเล็กมันจะมีปั๊ม power แบบนี้นะครับผม แต่กรองใหญ่มันไม่มีนะครับ ก็จุดสังเกตง่ายๆนะครับก็มันจะมีปั๊ม power เหมือน610นะครับตีกรองเล็ก เนี่ยครับ เกียร์ข้าง8x2นะครับ เกียร์8x2เป็นเกียร์ข้างครับคันนี้เป็นกรองเล็กคันนี้ได้ข่าวว่ามาเช็คระบบคลัตช์นะครับ กับคานหน้านิดหน่อยครับ ก็มันหลวมนิดหน่อยนะครับ ก็คันนี้สภาพก็จะดูโหดนะครับเพราะว่ารถลากไม้ยางนะครับรถลากไม้ยางจะโหดทุกคันนะครับโอ้โห มีหลายอย่างนะครับที่นี่มีหลายอย่าง ติดใจก็640เนี่ยครับ เดี๋ยวเราพาไปดูอีกคันนะครับผม คันนี้นะครับฟอร์ด3930เนี่ยครับ3930ออกของนอกมาคันนี้นะครับ เป็นฟอร์ด3สูบนะคันนี้ ติดโพรงตักนะ นี่นะครับมันเป็นคันหน้าคาราลูนะครับ นี่นะไม่ใช่เซตเอฟนะเป็นคันหน้าคาราลูครับ มันก็คล้ายๆU10นะผมว่าเนี่ยมันเป็นเสื้อลายเหมือนกันปั๊มกลมแต่มันเป็น3สูบนะครับ ก็ประมาณ60แรงหรือเปล่านะครับผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันตัวนี้3930เยี่ยมนะโพรงตักเนี่ยสุดยอดมาก นี่ครับระบบก็เหมือน6610ใช้โรเตอร์บังคับเลี้ยวนะครับ ระบบบังคับเลี้ยวด้วยไฮดรอลิกนะครับ นี่คือกรองไฮดรอลิกของมันนะครับก็ใช้กรองเดียว6610นะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ3สูบตัวเป็นๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านในกัน ด้านในก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้มันจะใช้คลัตช์น้ำมันนะครับ เนี่ยใช้ปั๊มคลัตช์นะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ นี่ครับมันก็จะ นิ่มหน่อยนะครับตัวนี้ เพราะมันใช้ปั๊มคลัตช์นะครับ เหมือนกับเกียร์ 12x12 นะครับ ดูระบบเกียร์ของ3สูบนี่ก็คือ8x8นะครับ นี่ครับ เกียร์1 2 3 4นะครับ high low แล้วก็เดินหน้าถอยหลัง shuttle ตัวนี้นะครับ เดินหน้าถอยหลังเราสามารถเดินหน้าถอยหลังได้โดยไม่ต้องหยุดรถนะครับ แต่ว่าต้องเหยียบคลัตช์นะครับผม นี่ก็เป็นระบบต่างๆในรถนะครับไม่รู้จะเป็นระบบอะไรต่างๆนะครับผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันเพราะว่ามันไม่มีอะไรจะบอกเลยครับผม <laughs> ตัวนี้ก็น่าจะเป็นระบบ ตัวนี้ draft control ตัวนี้นะตัวนี้น่าจะเป็นตัวยกผานนะครับผม ไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวยกผานนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่นะครับ <laughs> ระบบ3สูบเนี่ย ยุค พุงนะครับพุงตัก นะครับผม นี่ก็ปรับพุงด้านหน้านะครับแบบนี้ นี่ก็ตัวยกขึ้นยกลง นี่ก็พวงมาลัยปรับหน้าปรับเดินหน้าถอยหลังได้ นี่ก็เป็นการนิ่งมือนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นระบบ PTO นะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอกราบอภัยด้วยนะครับผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ครับตามสูบนี่ นะครับ เดี๋ยวเราโจโป้เราจะตัดเครื่องมาดูครับ อันนั้นโจหน่อยสิ เอาไหนวะเรา นั่น โอ้20 กว่าปีครับใหม่เมื่อ20 กว่าปีที่แล้วนะครับโอ้ดูครับสภาพ เอาไหนวะลงครับดูครับ โอ้โห คำรามจริงโอ้โหตีศูนย์เนี่ยคำรามจริงๆครับผม แน่ โอ้โหกระโดดเลย สไตล์ก่อนนะครับจะดังแบบนี้นะโอ้โห40ตอนนี้ไม่ได้ขายนะแค่มารีวิวให้ดูเฉยๆ มาเล่นของก่อนนะมามั่วนะครับผมโอ้โห ชื่อ นี่โอเคครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะครับผม วันนี้มามั่วให้ดูกันนะครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม